คุณผู้ชมครับ สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับ คุณผู้ชมครับ ห้องนี้ก็คือห้องควบคุมนะครับ เราก็จะนำภาพมาประมวลแล้วก็มาเลือกภาพนะครับ บางทีก็มีการ insert จากเว็บไซต์ insert จากภาพข่าว insert จากเรื่องราวต่างๆ ที่เราหามานะครับ ผมต้องการจะบอกคุณผู้ชมทราบว่านี่แหละฮะคือความตั้งใจจริงครับของสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์อุปกรณ์เพียบพร้อม พร้อมที่จะทำให้เรานั้นเป็นสื่อทีวีดาวเทียมที่ต้อนรับเรื่องราวดีๆ มากมาย ขอเพียงท่านร่วมมือกับเรานะครับ เปิดชมหรือว่าไปกดแชร์ทางแฟนเพจของเราก็ได้นะครับ เอาละฮะช่วงนี้ด้านนู้นมีสองสาวครับ คุณเอนจอยและน้องวุ้นเส้นรออยู่ครับ ไปพบกับเธอเลยฮะ
เอาละค่ะและช่วงนี้นะคะก็พบกับ Enjoy ค่ะ คุณผู้ชมคะกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยหรือว่าหนังสือพิมพ์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราก็รู้กันดีนะคะว่ามีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการทำงานศิลปะก็ดีนะคะเปเปอร์มาเช่ทำกระจาดสานตะกร้าอุ้ยหลายอย่างเอเวจริงติกาเบลค่ะแต่วันนี้เราสามารถที่จะนำหนังสือพิมพ์แบบธรรมดาธรรมดานี้ค่ะ
โอ้โห ครับ
ให้กลายเป็นบุญได้ทำได้อย่างไรคะนี่เลยค่ะ เราทำให้หนังสือพิมพ์นี้กลายเป็นกระดานข่าวความดีได้นะคะ โดยที่คุณนั้นนะคะ เลือกหนังสือพิมพ์มาค่ะ จะเป็นเก่าก็ดีใหม่ก็มีเก่าก็ดีค่ะ หรือว่าใหม่ก็ดีนะคะ
ใจเย็นๆฮะคุณเอนจอยใจเย็นๆฮะ
ค่ะ <chuckles>
เก่าก็ดี ใหม่ก็มีเก่าก็ได้ใช่ไหมเออ
ค่ะ เก่าก็ดีใหม่ก็ดีได้หมดเลยนะคะ
เออ
ค่ะ
แล้วก็มาตัดนะคะ เค้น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 เล้นเค้น
ฮะ ไม่รู้แล้วอันนี้คุณต้องดูแล
หามาเถอะ
หา
ตัวเองฮะ
<chuckles>
ข่าวมาค่ะที่เป็นข่าวดีๆนะคะ
ครับ
ตัดมาค่ะ แล้วก็ส่งมาที่เรานะคะ ง่ายมากเลยค่ะ พอตัดมาปุ๊บก็ส่งมาที่ 50/24 ถึง 27 นะคะหมู่
อืม
ค่ะ
8ถนนรัตนาธิเบศรนะคะ
ครับ
ตำบลบางกระสอค่ะอำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี 11000 ค่ะ และก็เมื่อส่งให้เราแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะนำมาเล่าถึงในเรื่องของความดีกัน ซึ่งก็จะเป็นกระดานข่าวนะคะ อย่างที่เราติดไว้แบบนี้นั่นเองนะคะ
คือ โทษฮะ คือส่งมาแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาใช้
ค่ะ
ทยอยใช้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
บางคนอาจจะบอกว่า
ค่ะ
โอ้โห อย่างนี้ถ้าเกิดว่าส่งมาแล้วเนี่ยจะอ่านไหวเหรอ ส่งมาจากทั่วประเทศนะฮะ
ค่ะ
โอ้โฮ
ไม่ต้องห่วงฮะ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องราวความดีเนี่ยนะครับ ไม่มีหมดอายุฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ความดีไม่มีวันตาย ความดีจะต้องเป็นอมตะค่ะ
สมมุติว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะคนทำดีอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ถ้า
ค่ะ
ค่ะ
หยิบเรื่องราวของเขาขึ้นมากลายเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจ
โอ้โฮ
เป็นตัวอย่างที่ดีฮะ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีการทำดีที่เรานำเสนอเนี่ยเราต้องการให้คุณ Copy ได้ตามสบายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นสื่อทีวีอื่นอาจจะบอกว่าห้าม Copy เนื้อหา
อื
แต่ของเรานะครับเชิญท่านก๊อปปี้ตามสบายเพราะว่าเราต้องการให้คุณนั้น
ม ค่ะ
ลอกเลียนแบบความดีซึ่งกันและกันนะฮะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะแล้วช่วงนี้ค่ะได้เวลาแล้วที่เราจะมาดูว่ากระดานข่าวความดีข่าวแรกเป็นข่าวอะไรนะคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะติดกระดาษตรงนี้เลยค่ะว่าเป็นข่าว้นี้นะคะกับกระดานข่าวความดี
ฮะ ครับ โอ
Hero Channel ของเรานะคะพร้อมหรือยังคะตึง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 โอเคพร้อมแล้วนะคะเราไปดูกับข่าวแรกกันนะคะ ทำบุญค่ะเป็นข่าวเกี่ยวกับการทำบุญแหมเพิ่งผ่านช่วงเจมาหมาดๆนะคะเราก็นำมาบอกเล่ากันนะคะสำหรับงานนี้นะคะคุณลัคนาณวิโรธและคุณสาระล่ำซำค่ะรวมถึงนะคะคุณพีระสันอัศวกิติประภาค่ะร่วมกันมอบข้าวไรเบอรี่ร่วมกันนะคะมอบข้าวไรเบอรี่นะคะจำนวน999 กิโลกรัมค่ะแหมตัวเลขเป็นสิริมงคลมากเลยนะคะก็นำไปนะคะเพื่อเป็นการทำบุญสร้างกุศลจิตครั้งยิ่งใหญ่ในเทศกาลกินเจที่ผ่านมาค่ะโดยมีคุณมาลินีสุตังคานุนะคะแล้วก็คุณชนิดาประสมสุขและคุณคทาชินบัญชรโอ้โหหลายท่านรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะว่าท่านใจบุญ
นักพยากรณ์
อืม
มากนะคะ
ครับ
หล่อดูดีแล้วก็
เคยเจอตัวจริงไหม
จิตใจเคยเจอค่ะ
เหรอน่ารักไหม
ใช่ น่ารักมากท่านพูดกับเราได้หลายๆอย่างเลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝาก
ฝาก
Enjoy ด้วยค่ะว่า
ไม่ใช่ผมจะฝากดวงไปดู
<chuckles> คุณก่อนไหมเขากำลังเล่าเรื่องข่าวความดีกัน
แต่สิ่งที่อาจารย์คทาเคยบอก Enjoy ว่าไงนะเมื่อไหร่ที่ไปสอบใบผู้ประกาศชวนอาจารย์ด้วยนะ
อ๋อ
เพ <laughs>
ครับ
แลกกันใช่ไหม <chuckles>
ราะปัจจุบันยังสอบไม่ผ่านนะคะ
เดี๋ยวดิคุณพูดแบบนี้เดี๋ยวจะมีปัญหาลูกว่า เราเนี่ยเป็นรายการเล่าข่าวความดีแต่
ค่ะ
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 อนาคตก็ต้องไปสอบกันนะ
ค่ะเห็นด้วยค่ะแล้วก็
อืมค่ะ
โอเค
พยายามผลักดันให้ Enjoy สอบผ่านด้วยนะคะ
สรุปก็คือคุณเลือกข่าวนั้นเป็นข่าวความดีใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็
อืม
ทำไม
เป็น
คุณถึงเลือกข่าวนั้น
เพราะว่าข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวที่หลายๆเป็นข่าวที่เพิ่งผ่านมาไม่นานนะคะแล้วก็
อ๋อครับ
ค่ะ
เป็นข่าวที่
แสดงว่าข่าวที่ผ่านมานานแล้วคุณก็ไม่เลือกเหรอฮะ
พอดีว่าเป็นข่าวที่มันแบบ เร่งด่วนนะตอนนี้มันเป็นข่าวสดๆร้อนๆนะคะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ก็ ทุกคนก็แบบ
ทันเหตุการณ์ว่างั้น
เห็นภาพ
อาๆ
นะคะอ่าน
อ๋อ
ค่ะ
ปุ๊บเห็นภาพเลยจริงๆช่วงเทศกาล
ครับ มีอีกไหมมีอีกไหมมีข่าวอีกไหม
มีค่ะมี
เอาอีกสักข่าวหนึ่ง
อ่ะ อีกสักข่าวหนึ่งนะคะ
ครับ
ข่าวนี้แล้วกันค่ะช่วยสังคมนะคะศาสตราจารย์คลินิกหรือสอคลินิกเนี่ยนะคะ
คุณต้องย้ายกระดานข่าวไปติดก่อนสิ
อืม เลื่อน point เลื่อน pointer มานิดหนึ่ง
ค่ะอ๋อเลื่อน point
อา
ตึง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 
เราก็
คุณ
ตึงตึง
ใช้ระบบ
ผู้ชมครับช่วงนี้อย่าเพิ่งรำคาญนะครับทนรอนิดนึงเดี๋ยวความดีจะมานะครับ
มาแล้วค่ะ ข่าวนี้ค่ะช่วยสังคมนะคะ
แล้วคุณเอามือไปบังทำไมฮะ
สอคลินิก สอคลินิก
ครับ
นายแพทย์โชคชัยเมธีไตรรัตน์ค่ะประธานกรรมการสวัสดิการมูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชรับมอบรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายเครื่องดื่มตาช้างจำนวน 50,000 ขวดนะคะรวมเป็น
ครับ
อืม
เงิน 372,312 บาทค่ะเพื่อร่วมสมทบทุนให้กับมูลนิธิ
ครับ
นะคะต่อเนื่องซึ่งครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะ
ครับ
มอบต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 6 แล้วนะคะโดยมีคุณวีระรจนาสม
ทำไม ครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานปฏิบัติการบริษัทไทยริงเป็นตัวแทนรับมอบที่โรงพยาบาลศิริราชด้วยค่ะ
ทำไมคุณเอนจอยเลือกข่าวนี้ฮะ
อืมค่ะ
เอ็นนิดนึงค่ะเอ็นนิดนึง
ทำไม
เลือกข่าวนี้เพราะว่าเป็นข่าวที่บริษัทใหญ่เนี่ยค่ะอย่างบริษัทช้างเนี่ยเขาก็ร่วมบุญมาเป็นการร่วมบุญต่อเนื่องไม่ใช่ว่าร่วมบุญครั้งเดียวจบปั๊บแล้วจบเลย
ค่ะ
คุณผู้ชมถามมาว่า
อืม
บอกทำไม
ค่ะ
ข่าวนี้ต้องการให้รู้และเพื่อ
ก็ ข่าวนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากหลายคนอาจจะถามว่าเอ๊ะบริษัทใหญ่ๆเขาก็บริจาคได้นี่เพราะเขามี
ครับ
อืม
เงินแต่จริงๆแล้วเราเนี่ยเรากันเองเนี่ยก็สามารถบริจาคนะคะเงินไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเรื่องต่างๆของผู้ป่วยก็ดีอุปกรณ์ทางด้านของการแพทย์ก็ดีร่วมสมทบทุนได้นะคะที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับดูแล้วนำไปลอกเลียนแบบโอเค
อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับคุณเอนจอยครับขอบคุณมากนั่นคือกระดานข่าวฝั่งคุณใช่ไหม
ค่ะ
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 กระดานข่าวฝั่งผมก็เพียบเลยฮะ
ค่ะ
พอเราทำคอนเซปต์นี้ขึ้นมามีท่านผู้ชมเนี่ยส่งกันมามากมาย
เยอะ
ค่ะ
แต่ที่ส่งมานี่ไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์นะฮะ
เลย ส่งทางไหนคะ
ค่ะส่งทางไหนคะ
ส่งหน้าบริษัทเนี่ยฮะ
โอ้โห
<chuckles> โยนเข้ามาอย่างงี้เหรอคะ
นะส่งเข้ามาเลยนะครับคุณผู้ชมถามมาว่าเห็นบอกให้ตัดข่าวเนี่ยถ้าส่ง
ค่ะ
ค่ะ
มาเป็นเล่มได้ไหม
อืม
ได้ไหม
คือส่งมาเป็นเล่มเนี่ยอย่างแรกเราไม่อยากจะให้ส่งมาเป็นเล่มค่ะเพราะว่าจะเปลืองสตางค์คุณอย่างมาก
ทำไม มันน้ำหนักเยอะ
ถูกต้องเพราะ
แล้ว
อืม
ว่าถ้าเกิดส่งมาเป็นแผ่นเดียวเนี่ย3
พอ
บาทส่งมา2 แผ่น3 แผ่น4 แผ่น แบบกิโลกรัมเข็มมันไม่กระดิกกระดิกกระดิกอ่ะ
ไม่ใช่ว่าเราขี้เกียจตัดนะโอ้โหคุณพูดดี
เออๆใช่ใช่เหรอคะ <chuckles>
ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าขี้เกียจตัด
ค่ะ
แต่เราต้องการให้ท่านส่งมาแล้วเนี่ยคืออย่างนี้ครับท่านครับการทำความดีเนี่ยมันต้องออกแรงใช่ไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พอท่านเลือกปั๊บ ท่านออกแรงตัดปุ๊บ
ค่ะ
กุศลผลบุญท่านได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยกุศลในการเลือกทำให้ท่านมีสายตาที่ชัดเจนยาวไกลวิสัยทัศน์ที่ดีกุศลในการตัดล่ะผมนึกไม่ออก
ค่ะ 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 กุศลในการตัดคือจริงๆเนี่ยมันเกิดมาจากการคิดดีไง
ก็ได้อยู่นะ
อ๋
เออใช
คิดว่าจะ
่
อ
ตัดคิดว่าจะตัด
ฮะ
คิดว่าคิดก่อนคิดก่อนคิดแล้วก็ลงมือ
เฮ้ย
อืม
ทำอันนี้ก็คิดดีทำดีแล้วตัด
อ๋อครับ
อ
โอเค
ก็คือทำดี
า
ผมเรียนถามไปยัง OB นิดนึงว่า Sound Effect จะมาวันไหนฮะ <laughs> คุณดูเพลินแล้วไงฮะโอเคขอบคุณคุณเอนจอยมากฮะ
อา
ค่ะ
มาฝั่งนี้บ้างดีกว่านะคะเรื่องของกระดานข่าวความดีวันนี้วุ้นเอามาฝากเหมือนกันค่ะขออนุญาตเลือกเป็นข่าวนี้นี่ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ตามข่าวอยู่นี่นะคะ <chuckles>
ครับ ชว บผมช่วยฮะแต่แนว
ใครที่ตามข่าวอยู่ก็จะรู้จักกับน้องเจมส์นะคะเด็กชายธีรพัฒน์วงศ์บุญมีไง
ใคร อ๋องั้นคุณต้องขยับขึ้นนิดนึงนะฮะนะสร้างบ้านใหม่ให้น้องเจมส์ใช่ไหมข่าวนี้นะโชเดะ
อา เนี่ยนะคะที่เขา ใช่ค่ะที่น้องเขา ขอเท้าความนิดนึงก่อนน้องเจมส์เนี่ยเป็นเด็กที่เคยมีข่าวออกมาว่าน้องเขาเนี่ยหนีเรียนช่วงพักกลางวันค่ะคุณ
อย่าเรียกว่าหนีเรียน
ค่ะ
อา
เรียกว่าเดินทางจากโรงเรียนแวบ ช่วงกลางวัน
แวบมาช่วงกลางวันช่วงที่เขาต้องทานข้าวเนี่ยนะคะไปดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องวัย1ขวบ7 เดือนด้วย
ค่ะ อ
ครับผืม
ซึ่งระยะทางไกลมากนะคะ12กิโล
ม
ข่าวนี้ออกมาหลายเดือนน่าจะเป็น 1 ขวบ
ใช
8 เดือนแล้วตอนนี้
่ อ๋อ น่าจะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าพอยอยู่ตรงนี้ค่ะวุ้นเคยคุณผู้ชมที่เคยชมสัมภาษณ์ของคุณลุงเหน่งที่เป็นผู้
ค่ะ
ครับ
อำนวยการสถานีทีวีดาวเทียม Hero Channel ของเราเนี่ยนะคะก็จะเคยได้ยินคำหนึ่งว่าทำดีให้เด่นจะพ้นภัย
ครับ ครับ
ข่าวนี้เลยนะคะเหมือนน้องเจมส์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทำดีแล้วค่ะมีหน่วยงานที่มองเห็นนะคะตอนนี้น้องเจมส์ก็เรียกว่าได้ผลตอบรับของการทำความดีแบบนี้
ทำไมฮะ
ได้ทั้งบ้านใหม่ได้ทั้งทุนการศึกษาแล้วก็อีกความดีอีกหลายๆสิ่งด้วยนะคะ
อื ม ค่ะ
เรื่องนี้วุ้นเอามาเล่าให้ได้ฟังกันอย่าง
อืม
ค่ะ
เช่นในส่วนของทุนการศึกษาเนี่ยนะคะน้องเจมส์ก็ได้ทุนจาก
ครับ
มูลนิธิส่งเสริมการศึกษาจังหวัดพิจิตรด้วยนะคะ
อื
ค่ะ
แล้วก็ยังได้บ้านใหม่จากเงินที่หลายๆท่านเนี่ยนำเข้ามาบริจาค
ม
อ
ให้
นี่ไง
ืม
ทางด้านนายคณานาถคชพานะครับปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายมั่นคงอำเภอบางมูลนากนะครับกล่าวว่าขณะนี้หาเนื้อที่พื้นที่ปลูกบ้านให้ได้แล้วนะครับโดยจะซื้อที่ดินเนื้อที่จำนวน2งาน
ค่ะ อืม ค่ะ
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 งานละ 100,000 บาทปลูกบ้านให้น้องเจมส์
ค่ะแล้ว
ซึ่ง
อืม
ก็
อยู่ใกล้กับทางโรงเรียนแล้วก็อนามัยไม่ต้อง
ใช่
ค่ะ
ขี่จักรยานไปกลับจากบ้านไปโรงเรียนซึ่งน้องเจมส์
ค่ะ 12 กิโล
ค่ะ
ปั่น12 กิโลเมตร
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ในข่าวก็
คือ พี่เก่งคะต้องบอกว่าที่ตอนแรกที่พี่เก่งบอกว่าไม่ใช่หนีเรียนแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณครูไม่ทราบมาก่อนนะ
ครับ
ใช
คะว่า
่
ครับ
เอ๊ะน้องเจมส์หายไปไหนช่วงพักกลางวันต้องหนีเรียนไปไหนแน่ๆเลย
อืม
คุณครูก็เลยตามไปดูถึงที่
ครับ
ใช
บ้าน
่ค่ะก็เลยไปเจอว่าไปดูแลคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
น้องเจมส์กล่าวนิดนึงครับ
อย่างข่าวนี้ ค่ะนะคะ
น้องเจมส์กล่าวว่าไงครับ
บอกว่าดีใจมากเลยที่ได้กลับมาอยู่พร้อมกับแม่แล้วก็น้องชายนะถึงแม้ว่าคุณพ่อเนี่ยยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะซึ่งก็น้องเจมส์ฝากมาบอกว่าขอกราบขอบพระคุณคุณครูแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยรวมถึงในอำเภอบางมูลนากค่ะแล้วก็ผู้ใจบุญหลายๆท่านที่สงสารตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะที่ให้เงินมารักษาพ่อแม่แล้วก็ให้ทุนการศึกษาตัวเองด้วยรวมถึงน้องด้วยเช่นกันนะคะน้องบอกอีกคำหนึ่งค่ะบอกว่าตราบเท่าที่ชีวิตตัวเองจะมีเนี่ยนะคะจะขอเป็นคนดีในสังคมแล้วก็จะไม่ลืมบุญคุณผู้มีพระคุณทุกท่านที่ให้ความเมตตาเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าน้องเจมส์แวะเวียนผ่านมาแถวสี่แยกแครายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เรียนเชิญน้องเจมส์ที่สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับ
เราอยากคุยกับเขาจริงๆนะ
เราจะนะครับ
ค่ะ
ก็จะถ่ายรูปกับน้องเจมส์สัมภาษณ์น้องเจมส์นะครับน้องเจมส์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะดูแลเป็นอย่างดีนะครับอยากเจอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อยากเจอตัวจริงของเด็กดีนะครับอ่ะมาเมื่อไหร่ก็ได้ฝากชาวพิจิตรที่เปิดทีวีดาวเทียมแห่งความดี
อืม ค่ะ
Hero Channel นี้นะครับช่วยปั่นจักรยานไปบ้านน้องเจมส์นิดนึงนะครับไปหาเขาแล้วก็บอกเขาว่าทีวีดาวเทียมแห่งความดี
<laughs>
Hero Channel เนี่ยพูดเรื่องราวของน้องอยู่นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
น้องมาได้เลยตลอดไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือ 20-30 ปีถ้าหากพี่ยังอยู่นะครับมาได้เลย
<laughs> ทำไมทำเสียงอย่างนั้นล่ะคุณ
เอาละครับไปดูข่าวดีต่อไปนะฮะ
ข่าวไหนดีคะคุณ
นี่เลยดีกว่านี่นะฮะในเมื่อคุณเลือกกรอบเล็กๆกันวันนี้เขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นข่าวเล็ก
อืม เรื่องอะไรบ้าง
ช่วงนี้เป็นช่วงท้าทายมากครับคุณผู้ชมครับคือเป็นช่วงที่ผู้ดำเนินรายการนะครับนะฮะต้องมีสายตาที่ยาวไกลและเอียงเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า
อืม เนื่องจากว่า
ข่าวอยู่ตรงนี้ไงคุณ
<chuckles>
นะฮะแล้วมือแล้วก็ไม่ได้มีอะไรถือเพราะฉะนั้นซูมเข้ามานิดนึงนะครับ
ค่ะ
นายชายนครชัยอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมหรือตัวย่อว่าสวทนะครับสวทเผยว่าสวทในกำหนดจัดงานมอบโล่เชิดชูเกียรติสถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยและดนตรีพื้นบ้านประจำปี
ค่ะ
2557 ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็จัดขึ้นมาโดยได้รับเกียรติจากนายวีระโรจนะพชรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานแล้วก็มอบโล่ให้กับผู้แทนสถานศึกษาดีเด่นทางวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยและก็ดนตรีพื้นบ้านประจำปีจำนวน
อืม
76 จังหวัดและก็ในเขตกรุงเทพอีก 50 เขต
ค่ะ
ท่านกล่าวต่อว่าสำหรับงานดังกล่าวเนี่ยจัดขึ้นเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับสถานศึกษาซึ่งเป็นองค์กรเครือข่ายทางวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สืบสานถ่ายทอดงานดนตรีและก็ดนตรีพื้นบ้านรวมถึงส่งเสริมให้เด็กเยาวชนได้ตระหนักถึงคุณค่าสาระความสำคัญของดนตรีไทยและก็ดนตรีพื้นบ้านซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโดยภายในงานครับมีการแสดงดนตรีจากนักเรียนประกอบด้วยการแสดงวงสล้อซอซึง
ค่ะ อื
จากโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมจังหวัดพะเยา
ม ค่ะ
วงปีพาดไม้แข็งจังหวัด กรุงเทพนี่แหละ
ค่ะ
ปีพาดไม้แข็งจากโรงเรียนเทพศิรินทร์แข็งมากนะฮะผมเคย
อ๋อเป็นปี่พาทย์ค่ะ
ค่ะ
จับแล้ว
<chuckles>
เป็นปีพาดที่ไม้แข็งแข็ง
เขาต้องใช้
ค่ะ
แข็ง
ไม้แข็งเพื่อเสียงมันจะเพราะไงคุณ
ตอนแรกใช้ไม้ไม่แข็งก็ตีแล้วมันไม่โดน
<laughs> ไม้นะคะไม่ใช่สำลีค่ะพี่เก่ง
นะฮะ และก็การแสดงวงดนตรีพื้นบ้านได้แก่วงดีเกรอู อีเทคนะฮะวงดิเกรอูฮูลูอ๋อ
อืม
วงดิเกฮูลูซึ่งเราก็รู้จักกันดีเหมือนลิเกฮูลู
ทาง
อะไรอย่าง
ไง
ใต้ทางใต้
งั้นทางใต้อ๋อค่ะ
อะไรนะตึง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 นั่นแหละ
มีแบบว่าพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหม <chuckles>
เขานั่งนะเขานั่ง
ถูกต้อง โรงเรียนบ้านใหม่ จังหวัดยะลา
ค่ะ
วงโปงลางจากโรงเรียนแดดวังชมพูวิทยาคือแดดเขาส่องหนักมากครับจนอาคารเรียนเปลี่ยนสีฮะเป็นสีชมพูเลยทีเดียวนะครับคงจะแบบประมาณเหมือนแก้มเราเนี่ยนะฮะเวลาโดนแดดก็จะออกแนวแดงระเรื่อนิด
อืมมี
คือ
อา
นึงนะฮะ
มันมาจากสีแดงหรือเปล่าคะพี่เก่ง
ค่ะ
ครับผมไม่รู้ไม่เคยไป
แล้วเวลาโดนแดดแล้วก็เลยแบบว่าสีซีดไป
มันชื่ออำเภอเขา
โรงเรียนแดดวังชมพูวิทยารัชมังคลาภิเษกจังหวัดชัยภูมิแล้วก็มีวงกรองยาวโป๊ะถึงโป๊ะถึงโป๊ะถึงถึงจากโรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงจังหวัดปทุมธานี
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่นำเสนอข่าวนี้คุณไม่ถามเหรอฮะเพราะอะไร
กำลังจะถามเลยค่ะว่าเพราะอะไรถึงนำเสนอข่าวนี้อะคะ
ค่ะ
อนาคตไม่นานเราจะมีการแสดงในรายการข่าวความดี
ค่ะ
อืม
คือเราต้องการให้ข่าวความดีเนี่ยนะฮะเป็นข่าวความดีที่จับต้องได้
ค่ะ
นะฮะมีหลากหลายมิติมีการแสดงดีๆมีโชว์ดีๆมีเรื่องราวดีๆนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรามานั่งอ่านข่าวกันอย่างนี้
อืม
อ่านอย่างเดียวเกรงว่าจะไม่มีใครดู
<chuckles>
เกรงว่าจะดูกันเองเปิดสถานีมาประมาณ1สัปดาห์ยอดกดไลค์พุ่งปี๊ด
เออๆ ค่ะ
อยู่ที่
1,600 คนโดยเฉลี่ยแล้วเกณฑ์ในการกดไลค์นะครับอยู่ประมาณวันละประมาณ23คน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สถานีทีวีดาวเทียมหรือว่าอะไรฮะเนี่ยทำไมมันน้อยจังเลยคุณทำยังไงให้คนกดไลค์แฟนเพจเยอะไปดูที่แฟนเพจครับ
อืม
หน้าแฟนเพจแบบนี้นะฮะถ้าหากว่าคุณเห็นที่ไหนนะครับผ่านมาผ่านไปสมมติคุณไปเจอแฟนเพจแบบนี้ส่งมาปิ๊บทำไง
หน้าแฟนเพจ ยังไงอะคะ
เอ้า
แฟนเพจส่งมาปิ๊บคือยังไง
เนี่ยคือไปเห็นแฟนเพจแบบนี้มีคนแชร์มา
เออ อ๋อก็ต้องเข้าไปดูก่อนเลยนะคะเป็นเนื้อหาอะไรแล้วก็กดไลก์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่เขาเป็นคนรอบคอบนะนึกว่า
ค่ะเข้าไปดูก่อน
อืม
จะเชียร์กันว่าให้กดไลค์เลย
ใช่ไหม เอ้ยของเอ็นจอยเนี่ยเอ็นจอยจะต้องดูก่อนว่าเป็นเพื่อนเราไหมถ้าเป็นเพื่อนเราปุ๊บข้อความอะไรที่มันขึ้นแบบแปลกๆพิสดารจะไม่กดจะไม่เข้าไปแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่
<chuckles> อืม
เกี่ยวกับชุมชนอาสาเกี่ยวกับความดีธรรมะเอ็นจอยกดก่อนเลย
อืมค่ะ
ผมไปถาม
แล้วค่อยเข้าไปดูทีหลังพอเข้าไปดูปุ๊บถ้ามันไม่ใช่กดออกกดไลค์ออกมาได้นะคะ
<chuckles>
อ๋อเห
มันก็กดคืนได้มัน
ค่ะ
รอ
กดคืนได้
โอเคนะครับ
แต่ว่าอันนี้หน้าเพจของเราใครที่กดไลก์แล้วเราห้ามกดออกแล้วนะคะ
<laughs>
มันน่าจะมีระบบล็อกนะฮะ
ถือว่าเป็นสัญญากัน
ใช่
ตอนนี้มี
นะคะ
ค่ะ
คนเข้ามากดนะครับวันนี้นะครับก็จะมีเดี๋ยวดูยอดนิดนึงนะฮะดูยอดนิดนึงนะครับท่านผู้ชมบอกรายการอะไรทำไมมีการมาพูดถึงเรื่องของแฟนเพจนี่ไง
ค่ะ
1,675 ครับ Hero Channel สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ผมถามเพื่อนบอกเฮ้ยนี่เราได้มีโอกาสมาเป็นทีมงานส่วนหนึ่งในการทำทีวีดาวเทียมแห่งความดีเนี่ยนะเชิญชวนมาดูหน่อยนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เขาตอบมาให้กำลังใจผมมากเลย
ว่า
ว่า
ถ้าว่างจะไปดูนะ
<laughs>
เดี๋ยวดูช่อง3นิดนึง
เมื่อกี้วุ้นเส้นบอกว่าถ้ากดไลค์แล้วห้ามกดออกใช่ไหมคะ
เออ ใช่ๆ
อันนี้เป็นคำมั่นสัญญาถ้าใครกดออกค่ะขอให้ผายลมแล้วมีกลิ่นตลอดชีวิต ตั้งแต่ชาตินี้จนถึงชาติหน้า
นะฮะ อ๋อนะฮะแสดงว่าคุณกดออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
แรงอะ
<laughs> ไม่กล้ากดเลยค่ะไม่กล้ากดเลย
โอเคครับวันนี้นะฮะเรื่องราวข่าวดีก็นำเสนอแบบสบายๆได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับไม่ใช่ว่าข่าวดีจะต้องมานั่งนะครับ ปฏิบัติธรรมกันนะฮะเคร่งเครียดเคร่งขรึมเรื่องราวดีๆมีโอกาสทำได้มากมายหลากหลายรูปแบบนะครับจะ
อืม
ค่ะ
ทำแบบแนวเคร่งเครียด
ค่ะ
เรียกว่าทำจริงจังแนวเคร่งขรึมก็ได้นั่งสมาธิวิปัสสนาปฏิบัติธรรมอันนั้นก็สุดแล้วแต่ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกัน
ค่ะ
หรือจะทำแบบใช้การลงมือทำคิดดีพูดดีทำดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็ทำได้นะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อยากจะเข้ามาร่วมงานกับเราเปิดรับสมัครครับ
ค่ะ
ค่ะ
เข้าไปที่แฟนเพจฝากความสามารถของท่านไว้ได้เลยนะครับฝากบอกเลยว่าท่านนั้นมีความสามารถด้านไหนอยากจะมาเติมเต็มเหมือนที่เราสัมภาษณ์นะ
อืม
ค่ะ
ครับกลุ่มมูลนิธิเพื่อเด็กพิการนะฮะท่านก็บอกว่าเวลาท่านรับสมัครจิตอาสาเนี่ยทุกคนสามารถที่จะมาร่วมนะฮะในการที่จะเป็นอาสาสมัครได้หมดแล้วก็มาทำความดีได้ยกตัวอย่างเช่นสมมติคุณดูนะฮะแล้วคุณบอกว่าแม่
ค่ะ ค่ะ
ดีเหมือนกันในสถานีนี้นะ
ค่ะ
วันนี้ก็ผมมีความสามารถในเรื่องของการวาดรูป
ค่ะ
อืมค่ะ
อยากจะมาร่วมงานคุณได้ไหม
อื ม
มาเลยครับนะฮะมาเลยเราก็จะให้คุณวาดรูปประกอบข่าว หรือว่าอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวค่อยมาหาเรื่องของการใช้ความสามารถกัน
ค่ะ
ค่ะ
คือเรียกว่าส่งความสามารถพิเศษหรือว่าสิ่งที่คุณสามารถทำได้
ส่งมาเลย แนะนำมา
ค่ะ
มาทางเราก่อนทาง inbox นะคะย้ำหน้าเพจอีกทีนึงนะคะ Hero Channel TV นะคะ
ค่ะ
ครับ
เข้ามาเลยชื่อความสามารถพิเศษหรือว่าสิ่งที่คุณอยากจะ ให้เราพาคุณมาร่วมงานทำความดีกับเราด้วย
ค่ะ
ใช่ครับมา
นะคะ
ค่ะ
เถอะนะครับเพราะว่าเราเป็นทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ค่ะ
ค่ะ
คุณเอนจอยมีอะไรจะพูดครับเห็น
อยากจะให้เข้ามาร่วมเป็นจิตอาสากันเยอะๆนะคะ
ครับผม
อย่าง Enjoy เนี่ยก็เป็นจิตอาสาเหมือนกัน
ครับ
ก็เชื่อและศรัทธาในเรื่องของความดีนะคะ เวลาที่คุณเข้ามาเนี่ยคุณก็อย่างที่วุ้นเส้นได้บอกไปนะคะว่ามีความสามารถอะไรนะคะก็บอกกันมานะคะใน
อืม ค่ะ
Facebook ก็ได้หรือว่าในGmail
ค่ะ
ก็ได้นะคะ ถ้า Facebook ค่ะก็เข้าไปที่ Facebook นะคะแล้วก็พิมพ์ว่า
ครับ
Hero Channel นะคะหรือว่าจะเป็น
โอเค
Gmail ค่ะ Gmail ก็เข้าไปที่ Hero Channel 131@gmail.com เท่านั้นเองนะ
โอเค
ค่ะใช่
คะ
นะครับตัดมาที่กล้องนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับถ้าคุณผู้ชมมีข่าวดีๆแบบนี้อย่าลืมตัดและส่งมานะครับจะส่งมาเป็นกระดานแบบนี้ก็ได้นะครับส่งมา
แล้วค่ะ ค่ะ ก็จะดีมากเลย <laughs> บังหน้าดิฉัน
ทั้งอันเลยก็ได้ นะฮะหรือจะพับและส่งมาใส่ซองจดหมายเข้ามาก็ได้ทุก
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวดีๆเราต้องการครับเพราะว่าหนังสือพิมพ์ไม่ได้มีแค่ส่วนกลางที่เรา
ค่ะ
อืม
อ่านแต่ยังมีส่วนท้องถิ่นที่เราบอกตรงๆว่าเราตามไปซื้อไม่ไหวจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะ
อา
เราอยากจะอ่านวันนี้ข่าวดีจากทางภาคเหนือข่าวดีจากภาคอีสานข่าวดีจากภาคใต้
ค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะอ่านข่าวดีๆหลายๆข่าวเราอยากอ่านข่าวดีตั้งแต่ข่าวดีเล็กๆจนถึงข่าวดีใหญ่ๆ
อืม
ค่ะ
คำว่าข่าวดีความดีไม่มีคำว่าเล็กค่ะจำได้ไหมคะคุณ
นะ
อืม
วรรณพรย้ำ
อื
ความดีไม่มีคำว่าเล็ก
เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ
ม
โอเค
น้อยๆนะคะส่งมา
ค่ะ
โอเคครับ
หาเราได้เลย
ก็เอาเป็นว่านะคะสำหรับท่านใดที่ประสงค์จะเป็นอาสาสมัครก็ดี หรือว่าจะทำความดีโดยการส่งข่าวก็ดี
ครับ
นะคะ อยากจะย้ำเตือนว่าสถานีของเราเป็นสถานีที่ ไม่มุ่งผลกำไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเราทำด้วยความเต็มใจทำในความศรัทธาในความดีจริงๆค่ะ
ใช่แต่ถ้าหากต้องการเป็นสปอนเซอร์ก็ยินดีนะครับอันนี้นะฮะเอาเป็นว่าตอนนี้พักสักครู่กับทีวีดาวเทียมแห่งความดี
ค่ะ
Hero Channel ในข่าวความดีครับ